กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ผมมาลองเล่นเป็น X-เดรค นะครับ คือตัวละครตัวนี้ผมเคยรีวิวไปนานมากแล้ว ก็เลยมาลองเล่นดูว่ามันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่า คลิปเนี้ย ถ้าผมมีเสียงไอแทรกหรือว่า เสียงเสียงผมอะ เปลี่ยน ก็ เอ่อแสดงว่าผมเป็นหวัดนะครับคือผมเป็นหวัดเลย จริง คันคอมากนะครับแล้วก็ ระคายเคืองมากเลย เกมนี้แบบผมบอกเลยนะถ้า X-เดรค เล่นไม่ได้ เหมือนโยนเกมเลย จะโดนด่าเปล่าก็ไม่รู้ ไม่มีสายโล่นะครับทีมเรา เราเข้าบีก่อนแล้วกัน อืมเอาไงดี อืม จะเอาไงเดี๋ยวเนี่ย อ่าอ่ะ เสีย skill หนึ่งไปแล้วเรียบร้อยครับฟรี ฮึบ ไปเลยฮะ เปี้ยงเรียบร้อยตายหนึ่งฮะรุจิ อุ๊ย ไปครับเอาใหม่กัน เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะ เทคนิคอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> พ่นถึงที่ไหนแล้วเพื่อนเอ้ย ไปครับวิ่งมาเลย ไป ติดเสาไฟนั่นไง ว่าละ ชึบ เป็นเกมที่แบบเสาไฟเกะกะมากนะ เขาติดบูทด้วยเนี่ย ไปตายดิ เอาใหม่ วิ่งมาฮะ ม้วนห่างถ้าโดนตายนะนะ อุ้ยแล้วโดนอะไรอะบิ๊กมัมฝั่งนู้นเออนึกว่าฝั่งเรา นึกว่าช่วยเราซะอีก เออ เอาไงดีอะ เล่นไม่ได้นะผมมองเนี่ย แย่ละ เจอ เอ็กซ์ หนักๆสู้ยากนะ ผมว่า อย่าอย่าว่าสู้ยากอะสู้ไม่ได้เลยมากกว่า เดี๋ยวยึดธงก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวว่ากัน เออ หืม หืม ติดบูทไปคนเดียวหรือไงนายฮะ มานี่โซโล โอ้โหเขาล้มก่อนทุกทีเลยวะ เพื่อน โอ้โหไม่โดนไม่โดนใครเลย skill ค่อนข้างช้า เฮ้ยเมื่อก่อน skill ไวมากนะ นี่ไงตาย โอ้เรียบร้อยแล้วแพ้เลยเกมนี้ เอ่อ จะจะกดขอโทษไม่ทันนะครับ เอ่อกดให้ใครเดียว คิดอะไรไม่ออกแต่แอนิกาแล้วกัน โหเล่น เล่นยากมาก แล้ว skill สองเมื่อก่อนผมรู้สึกว่ามันไวกว่านี้ไม่ใช่หรอ ทำไมมันช้าลงอ่ะ ฆ่าไปหนึ่งคนนะครับแล้วก็ยึดธงไปหนึ่งคน เดี๋ยวไปรอดูเกมหน้า ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่านะ โอเคครับผมเกมที่สองก็ไม่อยู่ที่ อ่าอาราบัตต้าเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้เจอ Legend สองนะ นอกนั้นจะเป็น อี เอ็กซ์ ซะส่วนใหญ่นะครับ Legend สามดิ นอกนั้น อี เอ็กซ์ หมดเลย สู้ยากมากๆอย่าหาเล่นนะครับ เชื่อผม เอาไป ทิ้งไว้ ประดับ ไอ ดี ดีว่า ทำซับไม่ได้ด้วยมั้งเนี่ยตัวเนี้ย โอ้โห เวลร้อยหมดแน่เลยฝั่งนู้นนั่นไง แปดสิบสองนะครับเวลร้อยสอง อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาลองเอาลอมาเล่นบ้างดีกว่า ไม่รู้ยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะ ไปครับ ผมมัวพะวงกับไออันเนี้ย พายุอะทุกทีเลย ด่านเนี้ย อืม ให้เพื่อนเข้ากลางไปครับ เรารอดูตรงเนี้ยไม่รู้ตัวอะไร ใครอะโซโลนะครับ ยากละถอยก่อน ปึ๊บ แล้วโดนไคโด หมุนไปไม่ไม่โดนใครเลยนะตอนหมุนหางอะ ฟันไหมครับชึบไม่ถึงด้วย เอื้อโอ้เจ็บเจ็บหนักมาก ไปล้มทีเพื่อน ตายเอง เรียบร้อย เล่นไม่ได้เลย จริงดิเอาจริงอ่ะ เออใครอะข้างหลัง ไคโดนะครับ เป่ามาแน่เลย วิ่งชนไว้ก่อนนะจังหวะนี้ ขอหวด ชึบตายไหม ตายไปแล้วนะครับ ยึดธงก่อนเพื่อน ไม่มีคนยึดนะครับ กดขอโทษไปเลยนะ คือ อันนี้อันนี้รู้สึกผิดจริงนะเนี่ย เห็นเห็นพูดอย่างเงี้ย รู้สึกผิดจริงนะ คือเรามาทำให้เขาแพ้นะครับเพราะตัวแม่งเล่นไม่ได้เลยว่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกัน ในเกมที่สามกันเลยดีกว่า แล้วจะรู้ว่าแพ้สามเกมรวดเป็นยังไงนะ โอเคครับผมเกมที่สามก็มาอยู่ที่เกาะมนุษย์เงือกนะครับ รอบนี้โห ตัวอันตรายทั้งนั้นเลยทุกคน แล้วแบบ รู้สึกผิดกับทีมอะ ถ้าเป็นแรงต่ำกว่านี้พอพอโอเคอยู่แล้วแต่แบบ ว่าไงเดี๋ยว นี่ก็แรงเอสแล้วอะ คนอื่นเขาอาจจะแบบจริงจังก็ได้นะผมไม่แน่ใจนะครับ อืมโห เวลร้อยสามนะครับเวลไม่ถึงแปดสิบหนึ่งคน น่าจะอยู่ที่หกสิบเจ็ดสิบ เฮ้ย ใช่ไหมเออประมาณนั้นแหละประมาณหกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่านะครับ ยังไม่ถึงแปดสิบ อืมเราเข้าธงบีก่อนแล้วกันนะดูเชิงกัน แต่เกมนี้จะพยายามให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะ อาจจะพูดน้อยหน่อย บอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ เพราะว่าจะตั้งสมาธิสุดๆนี่ขนาดบอกจะพูดน้อยนะ ไปครับ โดนไหม ขอโดนที ฮึบ เขาเวลไม่ถึงแปดสิบป่ะ เกือบตายแล้ว แต่เราตีเขาเข้ายากมาก ฮึบ ตายทีเถอะ ต่อยกันครับ เขาปั้นไกลกว่าเรามากนะรอถอยกัน อุ๊ย เออแล้วตายเอง ตายครับ อืม โรเจอร์ต้องเล่นแถวไหนแถวสองใช่ไหม ตัวนี้เล่นไปเลยฮะแถวแปด เขาไม่ถึงไปเลย ชนไหมฮะ โอชิริว เราจะชนเขาสักหน่อยไหน ถึงปะนะ เอ้ยโดนอยู่ แต่ตัวเองตายเองนะ เอาไม่ครับ ขอโทษไว้ก่อนเลยฮะก่อนจบเกม โหไม่ไหวจริง เดี๋ยววิ่งไปก่อนครับ อืมตัวตัวนี้เราสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ลงล่างเลยครับ ปานครับ ไม่ตาย แล้วเราจะตายเองอะไรประเด็น ไปครับอย่างน้อยขอฆ่าก่อน ตายเถอะสวย ลัดช็อตเขามานะช่วยกันยึดก่อนนะ ไปครับ อืมเอาไงดี กันไว้ครับ ไปยัง ดอดลบอือหือไม่พ้น ไม่ทันเขาปล่อยมาก่อน อ่ะเรียบร้อยอีกหนึ่งครับฮึบ สวนไว้อือหือตายเองนะ สาม สองหนึ่งชนะแล้วโอ้ เออโคตรลุ้น โคตรรู้สึกผิดเลยสองเกมที่ผ่านมานะครับ มัวพะวงก็แบบพยงพายุด้วยอะไรด้วยสมาธิไม่มีเลย เกมนี้ยังพอพอได้นิดนึงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่คิวทั้งหมดที่ได้มา ลาดเขานะครับ damage ตัวเองก็น้อยนิดนะ จะกันธงตัวก็บางเป็นกระดาษนะครับ เอ่อ อย่าเล่นเลยครับ เชื่อผม กลับไปหน้าหลักก่อนแป๊บนึง จะว่าไงดี มันมันไม่ควรเล่นอะไม่แนะนำได้ไหมมันมันไม่น่าเล่นแล้วอะ เล่นไม่ได้จริง ตัวมันอยู่ไหนอะ แป๊บนึงนะหาก่อน มันจะอยู่ข้างล่างนะ เวลนี่ ก็สำหรับตัวนี้นะ ไม่แนะนำนะครับ อย่าเล่นเลย เชื่อผม ตัวละครมันผมไม่รู้ว่าทำซับได้ด้วยหรือเปล่า แต่ไม่น่าได้มั้ง เท่าที่ไปดูดูมาก็ไม่เคยเห็นใครเอามันมาทำซับ สักทีนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ ไม่มีอะไรแล้วครับ อย่าไปเล่นเลยเดี๋ยวผม แต่ถ้าเกิดแบบว่า มันมันไปอยู่ในยุคที่แบบคนเล่นแต่ Legend อะ มันก็พอเล่นได้นะครับ มันก็สนุกอยู่ แต่ปัจจุบันเล่นไม่ได้แล้วนะครับ ห้ามเล่นเลย เดี๋ยวจะแพ้แบบผมนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ให้ผมหน่อยละกันนะครับผม แล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมจนจบ แล้วก็ ฝากช่องเล็กๆ ช่องนี้ไว้อีกสักช่องนะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า